ค่ำคืนนี้พี่น้องครับมาแล้วถึงแล้วนำสารนิยายมาเล่าสู่กันฟังพี่น้องครับสักเรื่องหนึ่งพี่น้องครับผมไม่นิยายในทองเรื่องว่าสะใภ้ไร้ศักดินา สะใภ้ไร้ศักดินาจะเป็นยังไงพี่น้องครับจับจองไปเกี่ยวข้องที่หนังไล่ฐานอาจจะสงสัยพี่น้องครับว่าคณะหนังน้องแมนสำรวมศิลป์นะครับอยู่ที่ไหนนะครับตอนนี้พวกผมก็ประจำการนะครับการทำงานอยู่ที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สิบเอ็ดค่ายอาภากรเกียรติวงศ์นะครับโดยทางผู้บังคับบัญชานะครับผู้กำกับการนะครับว่าที่พันตำรวจเอกจาริปัตย์ทองแดงนะครับท่านก็ได้สนับสนุนนะครับเกี่ยวกับศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำภาคแต่คำของคืนนี้พี่น้องกับขอบพระคุณทีมงานลูกหูนะครับซีพิรมซาวจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีงานมีการพี่น้องกับติดต่อกันได้นะครับจดเบอร์ไว้ก็ได้พี่น้องกับหรือว่าอาจจะเข้าเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊กก็ได้พี่น้องกับเข้าไปเลยนั่งนงเมนสำรวมสิ้นนะครับหรือว่ามาขอนำบัตรกันได้เอาละครับพี่น้องครับก่อนจะข่าวสารนิยายพี่น้องครับผมแต่งเพลงไว้เพลงหนึ่งพี่น้องครับเพลงนี้นะครับเปรียบเสมือนว่าเป็นเพลงของตัวกระผมนะครับนายนั่งโตเชโดนะครับเอาละครับพี่น้องครับเสียงปรบมือสักครั้งพี่น้องครับเป็นแรงใจแรงเชียร์โอ้มาตันยายเปรำวงแงะ <laughs> เออก้าวโค้งดีพี่น้องครับขอบคุณแม่ครัวกันพี่น้องครับขอบคุณพี่ตูนนะครับดูแลอย่างดีนะครับตั้งแต่ลูกโขมาถึงตั้งแต่หัวรุงพี่น้องครับตั้งเครื่องดื่มตั้งกับข้าวกับปลานะครับนี่กับใจดีใจเติบนะครับพี่ตูนเราพี่น้องครับมีงานมีการพี่น้องครับติดต่อกันได้ตำเกี่ยวกับป้ายจราจรพี่น้องครับทุกครบวงจรพี่น้องครับติดต่อที่พี่ตูนได้เอาละครับพี่น้องครับฟังผลงานเพลงนี้พี่น้องครับนายนั่งตอชโดอาจารย์ครับก็ดนตรีสกิดครับผม และพี่น้องหญิงชายรอฟังนั่งหน้าจอนี่คือเสียงดังต่อชด แม่พ่อ นั่งรอชม ฝากสำเนียงพาก ขับขานไปตามสายลม ให้ท่านผู้ชม กระผมนั่งแสดง มากันหลายหน้า วงศามากันหนาแน่น ขอบคุณแฟนๆ ทั่วแดนยกมือวันทา ลาครูหมอหนังตะลุง หมายมุ่ง บำรุงและรักษา ไหว้ครูหมอมโนรา เดินหน้า ไหว้ตาพลานบุญ นักทองก่อนทอง ชื่อเสียงของครูเรืองรุ่ง เป็นผู้หนังตะลุง หมายมุ่งเล่าขานนานมาปูสีผัดผมหนังวาย นิยมบำรุงเสนา ผู้ประสานวิชา ให้กับผมนางแม่ ดูหนังคืนนี้น้องพี่บายใจ ขอบคุณมิตรใหม่ไกลไกลทั่วแดน ดูหนังคืนนี้เงินทองมากมาย พ่อไม้แม่ไม้ขอให้ได้เป็น ดูหนังแมนคืนนี้ ถูกหวยรอยเบอร์หนาแน่น จับใจหนังน้องแมน ทั่วแดนสุขสมอุราดูหนังลุงคืนนี้ น้องพี่สุขสมอุรารอชม ดูหนังคืนนี้น้องพี่บายใจ ขอบคุณมิตรใหม่ไกลไกลทั่วแดน ดูหนังคืนนี้น้องพี่มากมาย พ่อไม้แม่ไม้ขอให้ได้แฟน ดูหนังแมนคืนนี้ ถูกหวยรวยเบอร์หนาแน่น จับใจหนังน้องแมน ทั่วแดนสุขสมอุราดูหนังลุงคืนนี้ พี่น้องที่มาหลายหน้า ทุกท่านที่มา ที่นั่งรอชม ส่งสิ่งสองอย่างอย่าเจ็บและอย่าจนพ้นได้ที่ประเสริฐบังเกิดกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ไทยพี่น้องครับ สวัสดีวันสงกรานต์ให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขชมนิยายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปลูกคู่เตรียมบรรเลงเพลงสวรรค์จัดสรรวนิยายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอ้เลวโอ้ เลว โอ้ เลวระโออา งามโอ โยลี โอ้แล้วเกิดเป็นไทยนี่ใจเรา หากใครรุกรานในแผ่นดินไทย สู้ให้ใจเราขาดดิ้น ไทยยอมสิ้นถึงชีวา ดูตัวอย่างพระนเรศวรมหาราชผู้สามารถรณรงค์ ถึงนครหงสา ยุทธหัตถีที่สุพรรณควันพม่าอุปราชาล้มดิน โอว่าสิ้นพระชนม์ อีกพระเจ้าตากสินพินเรศผู้ประเทศลงอำนาจ ท่านก็เคยประกาศผล ไล่ข้าศึกจากบ่วงทองของปวงชน ประวัติชนได้จารึก กวนเออแต่นั้นมา พระปิยมหาราชก็ฉลาดเลิศ ขอทูลเถิดพ่อท่านรัก กับปวงชนเสียนักหนา ทรงเลิกทาสให้ขาดสูญโดยบุญญาสร้างไขว่คว้าไปรษณีย์ แถมยังมีรถไฟ ชาวไทยเออทุกสมัย มีสถูปรูปมาคูราชัยศรีวิไลเป็นมิ่งขวัญ มองแล้วดูมั่นคง เกิดเป็นไทยนี่อย่าทำใจให้เป็นทาส เอกราชเราเทิดไว้ เทิดไว้ให้สูงส่ง ให้ทิวธงแล้วปลิวสยายใต้เสาธงทรงไตรรงค์สวยอร่าม มองแล้วไปตามลม เกิดเป็นไทยนี่อย่าทำใจให้เป็นทาส เอกราชเราเทิดไว้ เทิดไว้ให้เหมาะสม ให้แหลมทองแล้วก้องกังวาน ออกวันเอออยู่นานนมแล้วก็ให้บรมจักรีวงศ์ โอ้แล้วทรงพระเจริญ โอ้แล้วทรง พระเจริญแล้วขอให้บรมจักรีวงศ์ โอ้แล้วทรงพระเจริญ เมืองใดไม่มีทหารเมืองนั้นไม่นานเป็นขี้ข้า เมืองใดไร้ซึ่งราชาเมืองนั้นไม่ช้าอับจน เมืองใดไร้พาณิชย์เลิศเมืองนั้นย่อมเกิดความขัดสน เมืองใดไร้ศีลโสภณเมืองนั้นไม่พ้นเสื่อมทราม เมืองใดไม่มีกวีแก้วเมืองนั้นไม่แคล้วคนหยาม เมืองใดไม่มีสตรีงามเมืองนั้นหมดความภูมิใจ เมืองใดไม่มีดนตรีเลิศเมืองนั้นไม่เพลิดพริสมัย เมืองใดไร้ศีลธรรมบำไพเมืองนั้นบรรลัยแน่นอน สุขาสังคสามัคคี คำว่าสามัคคีบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ มันเป็นแค่เพียงภาษาไทยคำแค่สามพยางค์ แต่ถ้าสถานที่ใดมีความสามัคคี สร้างวัด ผู้นำ และประชาชนประสบนิกร บรรดาพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ได้จัดมาเป็นงานประจำปี จากที่เราห่างหายเป็นเวลาสองปีกับสามปีแล้วครับ เพราะได้มีโรคร้าย นั่นก็คือโควิด สิบเก้า ที่เข้ามาระบาด แต่ไม่ได้พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ พวกเราจะต้องสู้ สู้กันต่อไป เพื่อความอยู่รอด และในค่ำคืนนี้ครับพี่น้องครับ มาแล้วครับอาคันตุกะยามวิกาลนักเล่านิทานยามค่ำคืน ที่เขาเรียกกันว่ามันหนังตะลุง ศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำภาค วันนี้นำมาฝากกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องไม่มีอะไรครับ นอกจากนิยายมาเล่าสู่กันฟัง วันนิยายในท้องเรื่องว่า สะใภ้ไร้ศักดินาครับ สะใภ้ไร้ศักดินา แฉกเรกของนิยาย ปฐมฤกษ์ปฐมบทของนิยายในเรื่องนี้ครับผมนำสายตาท่านผู้ชม มาพบกับพระนครพระนครหนึ่งเขาเรียกกันว่าพระนครไพศาลี องค์ราชาโกสินทร์และพระนางเจ้าเกตวดีผู้เป็นประมุข สองพระองค์มีราชโอรสเพียงองค์เดียวมีนามว่าฟ้าชายเทพปกรณ์ แต่ฟ้าชายเทพปกรณ์ไม่ได้นำเสนอต่อสายตาท่านผู้ชมหรอกครับ เป็นเวลาหนึ่งปีกว่าครับ ตามคำสั่งขององค์ราชา องค์ฟ้าชายเทพกรเดินทางเพื่อจะศึกษาหาความรู้ให้เวลาหนึ่งปีสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ให้นิวัตกลับพระนครแต่ตอนนี้ครับ หนึ่งปีกว่าฟ้าชายยังไม่กลับมาสู่พระนคร อรุโณทัยวันใหม่วันนี้องค์ราชาพระราชินี ประทับปฏิบัติหลังหลวง จะนำพูดคุยสนทนาในเรื่องอะไรบรรดาพ่อแม่พี่น้องครับพร้อมด้วยนายปูนทหารข้ารับใช้ จับจองเป็นเจ้าของที่นั่งให้พอเหมาะพอสมกับสายตาติดตามนิยายที่เราชาวคณะภูมิใจเสนอขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอ้แล้วอรุณโนโพสว่าง กลางหน้าพางพื้น โอ้แล้วนี้กลางหน้าพางพื้น อรุณโนโพสว่างกลางหน้าพางพื้นรวยระรินประทิน มันอ้อมแต่กินและบุพา ดอกลันทมดมสวรรค์กนิกากระดังงามันบานเบง โอ้แล้วขึ้นมารับแสงทอง โคกีลากาเกโอเสเสียงบางสำเนียงโพพิน โอและบินพยอง บางสิงโตโคทึกคึกขนองบางรำโพงร้องเชิง อยู่แร่เริงไพร พวกลิงคางบางชนีแต่โอยโอนโลดกระโจนไปมา จนปลายปรึกษามันสวัย เมื่อทองแควเรื่องเรื่องรองพ้องอำไพ เมื่อทองแควเรื่องเรื่องรองพ้องอำไพแล้วส่งแปรไสมาทุรส โอ้แล้วนี้กับพจมาน โอ้แล้วส่งแปรไสมาทุรส โอ้แล้ว โอ้แล้วกุหลาบเรื่องในเมืองหลวง โอ้นี้ที่ชายในหวงแอน โอ้แล้วตูหลวงที่ชายในหวงแอน ก็บอกแล้วคนเราเกิดมาในโลกนี้ล้วนหาแต่ความสุข แต่ความสุขกับความทุกข์มันจะต้องคลุกเคล้ากันไป ไม่มีใครเกิดมาในโลกนี้จะมีแต่ความสุขอย่างเดียว และไม่มีใครเกิดมาในโลกนี้จะมีแต่ความทุกข์อย่างเดียว แล้วว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แต่สมัยนี้ถ้าดูแล้วทำดีได้ดีทำชั่วได้ดีมันมีกันมากมาย ฉันเป็นองค์ราชาปกครองพระนครนี้ด้วยทศพิธราชธรรม ประชาชนอยู่อย่างสงบสุขฉันดีใจที่ได้เธอมาเป็นมเหสีคู่ราชบัลลังก์ เธอให้ประสูติราชโอรสนั่นก็คือฟ้าชายเทพปกรณ์ พระชนมายุลูกของเราได้ยี่สิบพระชนมพรรษา ความคิดของฉันก็คือว่าให้ลูกเดินทางเพื่อที่จะศึกษาหาความรู้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทศพิธราชธรรมพิชัยสงครามการบ้านการเมือง ฉันได้กำหนดเวลาลูกของฉันเดินทางเพื่อศึกษาหาความรู้เป็นเวลาหนึ่งปีสำเร็จหรือไม่สำเร็จ จะต้องกลับมาสู่พระนคร แต่ตอนนี้หนึ่งปีกว่าก็ไปแล้ว ลูกของเราเทพกรยังไม่กลับมา ทำให้ฉันกลุ้มใจมากที่สุด และที่ฉันกลุ้มใจมากที่สุดก็คือว่า ฉันได้ไปมั่นหมายคว้าหญิงกาหลงแห่งพระนครไซบุรี เพื่อที่ได้วิวากับลูกเทพกรของเรา ตอนนี้เจ้าสาวกำลังรอคอยเมื่อไหร่เจ้าบ่าวจะนำขบวนขันหมากไปสู่ขอสักที ว่ายังไงล่ะเกตวดี ฉันเห็นว่าเธอกินไม่ได้นอนไม่หลับมาเป็นเวลาหลายวันแล้ว กลุ้มใจในเรื่องอะไรเหรอ ปัญหาไม่ใช่มีไว้กลุ้มปัญหาจะต้องมีไว้แก้อย่าเครียดไปเลยเขาบอกไว้ถ้ายิ่งเครียดมันแก่ไวนะ เป็นอะไรเหรอ ไหนลองบอกฉันสิ ขอเดชะอาชญามิพ้นเกล้ากราบถวายบังคมเพคะทูลกระหม่อมว่ายังไงเหรอ หม่อมฉันกลุ้มใจเพคะกลุ้มใจในเรื่องอะไร หม่อมฉันอยากจะตรัสถามทูลกระหม่อมสักนิดหนึ่งว่าที่ทูลกระหม่อมได้ไปมั่นหมาย คว้าหญิงกาหลงในนครไซบุรี เคยเห็นความสมัครใจของลูกเราหรือเปล่า ว่าลูกอยากจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าฉันไม่เคยถามความสมัครใจ แล้วถ้าลูกกลับมาลูกไม่แต่งกับผู้หญิงคนนี้จะทำยังไงต้องแต่งสิ ยังไงลูกจะต้องแต่งอย่างแน่นอนและถ้าลูกไม่แต่งแต่งสิ ถ้าลูกไม่แต่งทูลกระหม่อมแต่งเองสิบ้าแล้ว เจ๊ฉันแต่งงานแทนลูกบ้าเขาไปแล้ว ไม่เป็นไรหรอกถ้าลูกไม่แต่งค่อยแต่งกับเสี่ยน้อยก็ได้ไม่ได้ม่อมป่วยม่อมแม่กับเสี่ยน้อยไม่ได้ ไม่ได้ ฟ้าหญิงกาหลงจะต้องแต่งงานกับลูกเรา และทูลกระหม่อมจะทำยังไงเอาแบบนี้แล้วกัน ฉันจะให้นายพูนไปประกาศข่าว ว่าฟ้าชายเทพกรอยู่ที่ไหนกลับสู่พระนครโดยด่วน ตอนนี้เสด็จพ่อเสด็จแม่ รอคอยการกลับมา ก็สุดแล้วแต่พระองค์ตรัสกับนายพูนต่อไปคะ เออนี่นายพูน นายพูนเข้ามาเราที่นายพูน ฉันมีปัญหาที่จะคุยกับนายพูนสักนิดหนึ่งนายพูนเอ้ย นายพูน เข้ามานี่สิ หน่วยกล่าวโดยกระหม่อมกราบจะไหว้บังคมพระเจ้าค่ะ ข้าพระเจ้านายพูน ก็กราบทูลบังคมก็พระบรมบัญชาตุกรอนพระทัยและพระองค์ทรงตรัสมีพระดำรัสรอความตามากระป้อมปุ่นนายกราบถวายจีว่ารับมาจังเติดนะอย่าได้เกรงใจ มาแปลกวันนี้มาเป็นบทเป็นกลอนเอาใจพี่น้องเจ้าก็ปลุกสักนิดครับ แต่นี้จบบทจบกลอนจบบทจบกลอนพระเจ้าค่ะ ไม่ทราบวันนี้เมื่อพอเรียกข้าพเจ้ามีธุระหนึ่งอันใดก่อนอื่นข้าพเจ้า นายพูนหรือที่เรียกว่าโอ้เจ้าพูนนามสกุลว่าวงสุวรรณครับ นามสกุลอะไรนะวงสุวัฒน์ครับ วงสุวัฒน์ครับเป็นอะไรกับท่านผู้ใหญ่เหรอ ผู้ใหญ่วัดอ่ะ อ๋อนี่น้องเบ้าครับ วันนี้น้องชายผู้ใหญ่เหรอครับ พี่ชายเป็นอะไรพี่ชายเป็นผู้ใหญ่ครับแล้วนายพูนเป็นอปพร อะไรแล้วอป